ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว หมู่บ้านไปเฝ้า บ่ได้ปลาเจ้า <laughs> มาแก้มือครับผม ทีมงานต่อตัก ตัวตำเยอะมากวะดิ ไปตลาดดิ เอาถังมาอีกแล้ว ว่าเราถังมา2 ใบครับผม ได้ปลาประมาณกิโลหนึ่ง <laughs> บอกล้าทายลงอยากอายแต่ต้นบอกว่าหามทายลง เดี๋ยวมือนี้มาแก้มือครับผม ที่มานอนอยู่ผีเลยครับ ทีมงาน ดักหนูความได้หนูตัวหนึ่งโอ้ย2 ตัว กำลังย่างหนูครับน้ำกระแหงเดียวจะลงจับป่าเลยครับผมพี่น้องเสียเวลาครับแก้มือ บ่อนี่บ่อแก้มือครับผมฮะ บ่อแก้มือบ่อแก้มือ หนูบ่มันครับผมมันบ่มันก็กินครับ หนูหน้า บ่แม่นหนูเลี้ยงครับผม บรรยากาศพี่น้องยามมื้อเช้า น้ำแห้งแล้ว แต่ว่าสูบแตะมือเคลื่อนนี่ครับ บ่แก้มือครับผม เดี๋ยวอยู่ผ้าแก้มือหาจับปลาตัวใหญ่ๆครับ บ่อนี่ ปีที่แล้วผมมาวิทย์อยู่ ปลาก็ไข่ก็บ่อมือว่านอยู่ครับผม พี่บ่อหนึ่งครับพี่น้อง บ่อนี้คือปลาหลายครับผมนี่ สุดยอดเลยครับบ่อนี่ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นจักอยู่ไสครับ ท่านเนี่ยมาครับผม เอาไว้มือหลัง กินบ่อนี่ก่อนครับ กำลังเปิดทางน้ำ บัวมาเปลี่ยนครับแค่ เดี๋ยวให้มันแห้งคักก่อนครับพี่น้อง เรายังยินลงลุยกันเพิ่นว่า ติดตามครับผม ปัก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 โอ้โหมาโซ่แล้วครับโซ่แล้ว โซ่แล้ว ดูว่าไงครับผม บ่อนี่ใหญ่กว่าหมู่บ้านนี่ประมาณ 2 เท่าครับผม พี่น้อง บ่อใหญ่กว่าหมู่บ้านประมาณ 2 เท่า แต่หมู่บ้านบ่ได้ปลาเลยแหม <laughs> ได้ปลาตะเพียนจักตัวบ่ โอ้ย เพิ่นก็เลยพากันว่าแก้มือครับผม โอ้ แต่บ่อนี่มีตัวใหญ่นะครับนี่ ปลาดุกหลายนะครับนี่ นี่ ปลาค่อครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้สมควรเติบ แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งใหญ่ครับผม นี่ตัวเท่านี้ใหญ่กว่าครับพี่น้อง นี่ โผล่อยู่นี่ครับผม นี่ จังสีไข่แน่ จังสีไข่แน่ครับผม อึ๊บ โอ้ย ตัวนี้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ พี่น้อง ใหญ่ครับ ใหญ่ตัวนี้ นี่ครับ คันได้ยัก ซ้ำนี่ยัก 10 ตัวพี่น้อง คุ้มค่าเลยครับ คันได้ซ้ำตัวนี้ยัก 10 ตัวนี่คุ้มค่าเลยครับผม ผมว่าน่าจะมีหลายตัวอยู่เด้อนี่ มีหลายตัวครับ มีหลายตัวครับ มันดิ้นอยู่ครับผม อยู่ในน้ำ น้ำบ่ได้แห้งคัก สองสามตัว เห็นแล้วประมาณสองสามตัวแล้วครับอยู่นี่ เอาติดตามครับผม แต่ปลาดุกน้อยนี่คือสิใช้ได้อยู่นี่ ปลาดุกน้อยน่าสิหลายครับปีนี้ เอา อีกบ่โดนแล้วครับผม เพิ่นสิลงลุยกันครับ <laughs> พี่น้องครับผม เอาอีกแล้วครับผม เอาถังมาสองใบอีกแล้ว หมู่บ้านนี่บ่เข็ดครับผมนี่ เอาถังมาสองใบ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาถังมาสองใบอีกแล้ว หมู่บ้านก็สองใบนี่แหละ ได้ปลาไปถึงกิโลอู้นี่
โลครึ่ง
<laughs> กิโลครึ่งหมู่บ้านนี่ครับ โอ้ย ได้ปลากิโลครึ่งครับผมหมู่บ้านนี่ โอ้ย เอาเลย จับเลย ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ พี่น้อง ลองตัวใหญ่เลยครับผม ได้บ่ <laughs> ดินมันแข็งบ่ได้ บ่ยากดอก เอาตัวนี้ก็ได้นี่ นั่น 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 สองตัวน่ะ นั่นน่ะ สองตัวน่ะ นั่นน่ะ สองตัวนั่นน่ะ นั่นน่ะ ตีนจะเหยียบแล้วนั่นน่ะ เขาเอาอิหยังมาใส่เลย ใส่กินเนาะ นี่ ตัวที่สอง ตัวที่สอง แก้มือครับผม แก้มือ มื้อวานได้แต่อิหยังบุ จนบ่กล้าลงคลิปครับผม มื้อวานนี่ มันตัวนี้บ่ ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่ นี่ครับผม มันต้องมีหมู่มันครับ มันบ่มีตัวเดียวดอก ตัวใหญ่ๆ เอามัน เอามัน เออ ป๊าบ นั่น เรียบร้อยบ่ ตัวบักใหญ่เลยครับ
เรียบร้อย น้ำออก
ลงมาอีกแล้วครับ <laughs> หมู่บ้านนี่หายไปไหน โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ โอ้ เอา กระโดดลง เอา เอา <laughs> มันอยากสิหักคอมั้ง <laughs> เข้าถังแล้วออกสองเทื่อสามเทื่อแล้ว ไม่อยากเข้าบ้าน พี่น้องครับผม โอ้ ตัวตะเวียวกำลังตามมา ส่วนมากบ่อที่สูบนี่มีแต่สูบแล้วแบ่งพี่น้องครับผม สูบแล้วแบ่งกันกินครับ บ่มีขาย บ่มีซื้อ บ่มีเหมาครับผม สูบแล้วเพิ่นสิแบ่งกันกินครับ ว่านี่ได้กิโลหนึ่งมั้ง เพิ่นแบ่งกันจังใดบ่รู้ครับ <laughs> เอา มื้อนี้มาแก้บ่ แก้มือครับผม แก้มือ แก้มือแต่เช้าเลย ลงแต่เช้า แล้วมื้อวานมันสายโพด ถ้าว่าซั่นได้ย้ายสูบแต่มื้อวานนี่ ได้จับแต่มื้อวานแล้วครับ เอา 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 เอาไป ไล่ไปเรื่อยๆ ครับผม ออกจากถังบ่นั่น <laughs> ถังน้อยโพด ปลามันตัวใหญ่ จับแล้วจับอีกอยู่ตัวเดียวนี่ <laughs> ตัวเดียวโซ่จับอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมันก็ออกมาให้จับใหม่ครับ <laughs> ปลาพ่อมีแต่เฮ็ดได้ตัวเดียวกระโดดอยู่นั่นแหละ มีครับผม บ่อนี่มีปลาครับปลาดุกน้อยนี่หลายนั่นนั่นเห็นบ่หลุดออกมาอีกเห็นบ่หลุดออกมาอีกแล้วเนาะ บ่ทันอีก บ่ทันครับผมตัวใหญ่ๆต่อตอนผมบ่ทันครับ โอ้ย จับตัวใหญ่โชว์เนี่ยก็บ่ได้เนาะ รุ่นตัวใหญ่ครับผมตัวน้อยบ่รุ่น นั่นนั่นตัวน้อยอีกแล้ว แต่บ่รุ่นตัวน้อยก็บ่ได้ครับผมไม่มีแต่ตัวน้อยๆ โอ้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 ได้บ่ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ <laughs> ทั้งตีนทั้งมือ <laughs> โอ้ทั้งตีนทั้งมือยังทันวะ โอ้ เอ้า เฮ็ดจังกันน่ะ โอ้ พอตัวใหญ่นะครับโยนไปติดเลยครับเมื่อกี้นี่โยนไปปืนจับตัวครับ ต้องวิทย์ต่อครับผมเพราะว่าหม่องลึกมันอยู่หม่องนั้น พอได้พอได้ครับผมป่า พอได้ต้มอยู่ เอามันเอามันเอามัน จับได้บ่โอ้ยจับมือเดียวคนนี้ โยนไปใช้บ้านโยนขึ้น <laughs> หยิบไปแล้วครับผมปลาคอ ไม่ยังท่านเอาแนวมาจับปลาบ่ เอากุ้งอะนะ
โอ้มีแต่กุ้งใหญ่ๆเลย
โอ้เสียดายกุ้งเนาะ
ไม่มีแรง
บ่มีแนวมา
กุ้งเลย
ตักตะแกรงมาซ่อนเนาะ โอ้ เสียดายเสียดายครับผม เสียดายกุ้งกับปลาซิวส่วนว่าแต่ส่วนมากเป็นปลากุ้งครับเพิ่นว่า ไปไป จัดมา ใกล้จะแห้งแล้วใกล้จะบกแล้วเอามาเรื่อยๆ <laughs> เอาลงมาให้แต่ตอนจับเนี่ย โอ้โอ้โอ้ แหงแล้วครับลุยแล้วครับผมมีว่าปลาอุ้ยเอา อยู่ในนี่แหละ โอ้ แต่อีหลีครับตัวใหญ่เด้อเมื่อกี้นี่ มีอีก รอของตัวใหญ่อีกครับผม มวนๆครับพี่น้องบ้านนอกคอกหน้าเฮา บ่ขาย บ่ซื้อ สูบได้แบ่งกันกินครับผม ออกจากบ่อนี่ไปต่ออีกครับ ทีมงานบอกว่าบ่เข้าบ้านครับผม มีบ่อให้ไปต่ออีก ให้ไปเคลียร์แต่หมู่บ้านนี่เคลียร์ก็บ่ได้ครับ นี่ถอดเสื้อดีครับผม บอกว่าให้ไปเคลียร์ไว้เคลียร์ไว้เคลียร์บ่อที่สิสูบบ่ได้เลยครับ หายไปเลย บ่ลงจำหอดป่าหมู่บ้านนี่ครับว่าป่าบ่มีหนีไปเฉยเลยครับผม มันก็สิโผล่มานี่ มาบอกอีกแล้วว่าได้ไปติดต่อได้แล้วบัดนี้ ออกจากนี้ไปได้เลยบ่ออกจากนี้ไปได้เลยบ่ บ่ตะมุนน่ะเคลียร์แล้วบ่บ่ตะมุนเคลียร์แล้วไป เคลียร์ดีแล้วนะ <laughs> อย่าให้งานเขานะ
งานข่าวได้ยิงทิ้งเลย
<laughs> เคลียร์กับตะมุนนี่ <laughs> เคลียร์ตอนปกติหรือเคลียร์ตอนมาปกติ
เครียดตอนไหนไม่ปกติ
<laughs> จำได้มั้เนาะบัดนี้
โอ้ยพยานเยอะแยะ
<laughs> มีพยานเยอะแยะเลย
ถ้าจุกจิกเดียว หนักเลย
<laughs> งานที่เขาครับผม เป็นลุยบอด ตะม่นได้บาทนี่ออกจากนี่ครับ เก็บนี่เสร็จง่ายสูบเลยครับผมติดตามครับสองบ่อมือนี่ บ่อนี่ก็จะพ่อได้กินอยู่ครับผม มาเบิ่งป่าครับ อาเทียบกับมือว่านนี่ <laughs> โอ้ย จนแต่ตอนนี้มือว่านนี่มีฝ่ายจับครับผม สีไข่แน่อยู่เว้ย พ่อได้ต้มครับพ่อได้ต้ม นี่พ่อได้ต้มครับผม เอา เทไปเท หลายรอบแล้วครับผม เอาย่างหนูคือ เหลือซ้ำนี่แหละตดตำเอียวเฮ็ดผมแล้วนี่ เหลือแต่หัวมันครับผม <laughs> เหลือแต่หัว งานเขา ตดตำเอียวมาที่หลังใส่เอาใส่เอาครับหนูโอ้ย งามๆครับผมปลาคองามๆ ต้มพี่น้องต้ม
โอ้ไม่ใช่ดาวเนี่ยลืมตอน
ปลาขึ้นมาอีกแล้วครับผม ว่าได้หลายดอก ได้พอต้ม <laughs> ปลาขึ้นมาอีกแล้วปลาขึ้นมาอีกแล้วเอาไปแล้วคุณล่ะ ไปล่างบ่ น้ำมันน้อย โอ้นู่นนู่นฝั่งนู่นมีอยู่ มาฝั่งนี้แหละ พอได้ต้มครับผมพอได้ต้ม
ได้ต้ม
ล้างครับล้าง เอ๊ะน้ำมัน
ใส่แล้วงามแล้วงามแล้ว
อ๋อล้างอีกล้างอีกว่าน้ำมันก็ตื้นครับ ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ เดี๋ยวมันกระโดดออกง่ายเขาอีก ทำนี่ล้างเส้นนี้แหละไม่ต้องล้างหลายดอก เตรียมตัว เดินทางต่อครับผมง่ายแคม แต่ว่าจับเบิ้ลเบิดอยู่
จอบ
ตั้งนี้ก็เตรียมของง่ายครับผม มันก็จับป่าอยู่ หาจับบางทีมันขึ้นครับผม ที่มันขึ้นหัว เขาจะย้ายไปอีกบ่อหนึ่งพี่น้อง บ่อนี้ได้อยู่แบ่งกันได้ต้มอยู่ครับ เดี๋ยวจะย้ายไปอีกบ่อหนึ่งใกล้บ้านครับผม ต้องฝ้าวครับเดี๋ยวมันจะคำ
เป็นเมียนประมาณกลางมาหมด
<laughs> เอาที่ตามบ่อที่สองครับ บ่อนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับผม นี่มองนี่ลุยแล้วไปนี่ อันนี้ลุยนี่มองนี่ นั่นแหละข้างหน้าน่ะลุยยัง เอาตีนกวาดกวาดมองดูหานี่ปลาดุกติดขึ้นมานำ <laughs> นั่นแหละ ท่านนี่ลุยคักดินทั้งนี้ ไปพี่น้อง ให้เพิ่นจับปลา หน่อยปลาใหญ่ที่มันขึ้นอยู่นี่ครับ เขาจะติดตามไปทั้งผุนครับผม ใหญ่สูบใหญ่บ่ มา ลงไปจับซอยเลยนี่
ทีมงานฟันไม่เปรง
<laughs> ใหญ่รถครับผมโอ้ ขึ้นมาได้เมื่อไหร่นั่น โอ้ขึ้นนี้บ่ได้ดอก บ่ได้ดอกตรงนี้ เอา โอ้ยมันก็เหยียบแซ่บๆเลยดู โอ้ยหนัว เอานั่นนั่นนั่น <laughs> พี่น้อง อุปกรณ์หลายขนาดเลยโอ้ มันหนาอุปกรณ์มันหลายไปนี่หรอก ครับผมพี่น้อง ติดตามครับผมบ่อที่สอง บ่อเหนียวซ้ำนี่ครับผม แต่ตอนมันกำลังหัวหน้าตอนมันกำลังย้ายรถไปครับ ย้ายไปติดตั้งบ่อที่สองครับ บ่อตะมุ่นครับผมให้ไปเคลียร์ตะหมู่ว่านนี่หายไปเลยครับผม เพื่อนว่าหัวก็ไปเคลียร์ได้ติดตามครับผม ในห้วยราชครับผมที่ว่าสีแก้วติดตามบ่อที่สองครับผมไปพ้อกันบ่อที่สองครับผมสวัสดีครับผม เอา